ครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับโซเกมมิ่งนะ วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเลเวลของ map Grandpiece Online เนี่ยตั้งแต่เวล1ถึงเลเวล250 หรือว่าเลเวลตันเลยนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ตีให้ดูนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้าง lag เลยนะ ซึ่งพอเริ่มมาเนี่ยให้เราจะเกิดเกาะ Town of Beginning นะครับ เราจะเกิดประมาณตรงนี้นะ ให้เราวิ่งมานะครับ ตรงที่คุณผู้หญิงเสื้อสีชมพูนี้นะ แล้วเราก็คุยกับเธอนะครับ พอเราได้ quest มาแล้วเนี่ย มันจะเป็น quest ให้ฆ่า bandit นะครับ5ตัวนะ พอเราฟาร์มจะถึงเลเวล5แล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับรอนนี่นะครับ เขาจะให้เรา เนี่ยตีบอสตรงกลางนะครับ ซึ่ง มัน ก็ตีค่อนข้างยากนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้รับของคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยจนถึงเวล10เลยแล้วค่อยไปรับตรงนู้นนะครับผม นี่นะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย วิ่งมาซื้อปืนก่อนนะครับ วิ่งมาทางนี้เลยนะครับเลี้ยวขวาเราจะเจอบ้านหลังนี้นะครับ มันจะมีบันไดอยู่นะ ให้เราเดินขึ้นบันไดแล้วก็เข้าบ้านไปเลยครับ แล้วเราก็ลงมานะ เขาจะขายปืนอยู่นะครับ2กระบอก ซึ่งผมแนะนำให้ซื้อกระบอกขวานะครับผม ราคา300เบรีนะ เราซื้อมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดินออกมานะครับ ถ้าเราออกมาที่หน้า ด้านหน้าเลยนะ แล้วเราก็มาที่ร้านนี้นะครับ ตรงด้านขวานะครับ จะมีเรือลำเล็กอยู่นะ ให้เราซื้อมาเลยนะครับ ในราคา 75 เบรีนะ หลังจากเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาจะให้ quest เราเนี่ย ให้ เหมือนกับส่งน้ำให้คนแก่นะครับผม แล้วเขาก็จะมีลูกศรให้นะว่าเราต้องไปก่อนไหนนะครับ แล้วเราก็กดตัว M แล้วก็เสกเรือได้เลยนะ อย่าลืมต้องกด Equip ก่อนนะครับ เราจะได้เรือลำเล็กแบบนี้นะครับผม แต่ว่าเรือผมใกล้พังแล้ว ผมจะใช้ เรือลำใหญ่นะครับ ในการเดินทางนะ ซึ่ง ทางไปเกาะนั้นเนี่ย ก็ให้ทุกคนหันตามผมเลยนะครับผม ให้เลี้ยวไปทาง ทิศประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะ เกาะนี้แล้วเนี่ย ให้เรามาคุย เขาจะเป็นลูกศรชี้มาหาคุณตาคนนี้ครับ ให้เราคุยกับคุณตาคนนี้นะ เขาแล้วก็คือเราจะเอาน้ำให้เขาแล้วนะครับ แล้วก็จะเสร็จ quest แล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ผมแนะนำให้ซื้อ log code จากโบมิไว้ก่อนนะครับผม หรือว่านามินะ 500 เบรีนะครับผม แล้วก็ save เกาะนี้ไว้นะครับ เผื่อเวลาเราตี monster ตรงนี้เนี่ย แล้วเราตายเนี่ย เราจะได้มาเกิดเกาะนี้นะ ก็คือเรารับ quest กับคนนี้แล้วเนี่ย เขาจะให้ตี Desert Bandit ด้านบนนี้เนี่ย7ตัวนะครับผม ซึ่ง ผมก็เหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตไม่ตีให้ดูนะเพราะว่าผมค่อนข้างแหลกนะหลังจากเราฟาร์มเกาะนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะครับฟาร์มจนถึงเวล20เลยนะครับจะเป็น quest บอสนะให้เราขึ้นไปตีบอสที่อยู่ด้านบนนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับผม แนะนำว่าให้เพิ่งขึ้นมาตีนะครับรอเวล100 100ขวานะครับผมค่อยมาตีนะ ต่อไปนะครับผมให้ไป เกาะต่อไปนะครับใช้เลเวล20นะครับในการ ฟาร์มนะ ให้ทุกคนไปตามผมเลยนะครับ ในทางทิศเกือบเอ็นเลยนะ เราจะถึงแล้วนะ พอเราถึงแล้วก็เหมือนเดิมนะครับว่า พยายาม เก็บเรือก่อนที่เราจะถึงเกาะนะครับผม เราก็ว่ายน้ำขึ้นฝั่งเลย พอถึงเกาะแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ save กับโลโบก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีตังเหลือนะครับให้มาซื้อ Eternal Post จากนามินะครับผม 1,000 เบรีนะ แล้วก็ ในบ้านหลังนี้นะครับจะมีเรือใหญ่ขายนะในราคา 15,000 เบรีนะครับหรือว่าเรือใหญ่ที่ผมใช้ขับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้มารับ quest กับโรเบิร์ตนะครับผม ก็จะให้เราเนี่ย ขึ้นไปนะครับจัดการกับ ทหารเรือนะครับ ตรงนี้นะครับ8คนนะครับตอนนี้ quest นะ ก็ทุกคนเนี่ยเวล30แล้วนะครับ ให้เดินทางตามผมเลยนะ มาทางทิศนะครับ SW กับ W นะครับอยู่ประมาณเกือบกลางเลยนะครับผม หลังจากเกาะนี้ไปนะครับผมจะมีเทคนิคมาสอนแล้วนะ เทคนิคในการแบบฟาร์มเป็นหลายๆตัวนะครับ หรือว่าเทคนิคที่ผมเคยใช้นะ ถึงเกาะแล้วเนี่ยก็ผมแนะนำว่าอันนี้ให้ชน ไปเลยนะครับผม เราถึงเกาะนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ ซื้อ ล็อกโพสหรือ Eternal Post ไว้เนี่ย พอถึงเกาะแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อ Eternal Post จากนามิเหมือนเดิมนะแล้วก็วิ่งเข้ามา save ตรงนี้นะครับผมตรง โรโบนะ พอทุกคนเนี่ย spawn point เสร็จแล้วนะครับให้วิ่งมารับ quest กับเซนนะครับผมซึ่ง quest ของเซนเนี่ย จะให้ค่า พวกนี้นะครับ7คนนะ ให้ทุกคนนะครับกด Control นะครับเป็นการปีนนะ ให้ปีนขึ้นหลังคาบ้านนะครับผมและใช้ปืนเนี่ย ยิงนะ แล้วก็ยิงไปที่หัวเรื่อยๆนะครับ แล้วเวลายิงเสร็จเนี่ยอย่าลืมกด R เพื่อ reload ด้วยนะครับ ผมยิงเงี้ย auto click อย่างเงี้ยครับไปจนกว่ามันจะตายเลยนะ พอเสร็จ quest ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทำซ้ำๆไปนะพอฟาร์มถึงเวล40แล้วนะครับก็ให้เปลี่ยนเกาะได้เลยนะ ก็ตามผมมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ให้หันหน้าเรือตามผมเดิมนะครับผม ไปทางทิศ N เลยนะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าจะถึงนะ เกาะแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับพยายามจอดให้ใกล้ที่สุดแล้วก็เก็บเรือนะครับผม แล้วก็นะครับ อย่างนี้นะ พยายามอย่าวิ่งเข้ามาทางบันไดนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีมอนเนี่ยวิ่งออกมาจากประตูนะ ให้คนเนี่ยปีนบันไดนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาชั้นนี้นะแล้วก็เดินมาตามผมเลยนะครับ ก็ โลโบเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ย save เลยนะ ซึ่งเกาะนี้เนี่ย ผมเนี่ยใช้เวลาฟาร์มตั้งแต่เวล40จนถึงเวล100เลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีผลสายโลเกียเนี่ยเดี๋ยว ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับทุกคนเนี่ยมาซื้อขาดำซันจินะครับผม หลังเกาะนะครับ ราคา 9,000 เบลีนะ ให้ทุกคนเนี่ยซื้อ skill นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะ ที่อัพนะครับ 30 ลงที่ Black Lake Mastery นะครับผมเพื่อที่จะปลดล็อกถึง Skill X นะ แล้วก็ Strength เนี่ย 175 นะครับ ส่วน การฟาร์มที่เกาะนี้นะครับ ที่ผมใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ รับ quest กับ Chef Rice นะครับผมเพื่อที่จะ ทำการตัวนี้เนี่ย 8 ตัวนะครับ เตะแบบนี้นะครับผม เตะไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะตายเลยนะครับผม ซึ่งผมใช้เวลาฟาร์มอันนี้เนี่ยค่อนข้างนานเลยนะ แล้วถ้าเกิดเป็นตัวหมัดวิ่งมาเนี่ย มันก็จะตีทะลุเราเหมือนกันนะครับผม ก็คือถ้าเกิด ตัวหมัดวิ่งมาอย่าง นะครับ ให้เราตี1เซตตอนมันกระเด็นเสร็จให้เราถอยนะครับ แล้วเราก็ ระหว่างเดินเข้าไปเนี่ยให้กดเตะนะครับ แล้วเราก็จะได้ฮิตมันก่อนนะครับ แล้วเราก็ถอยมานะครับ หรือว่าถ้าเราโดนตีเนี่ย ให้เราพยายามถอยออกมาให้ได้นะครับผม เราก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมฟาร์มตรงนี้เนี่ยจะถึงเวล100นะ สำหรับคนที่มีผลสายโลเกียนะครับ ให้ฟาร์มถึงแค่เวล60ก็พอแล้วนะครับผม แล้วก็ ให้ตามผมมาเหมือนเดิมนะ บางคนอาจสงสัยนะครับว่าผมปิดเปิด PVP Tag เนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ทหารเรือเนี่ย ไม่มารบกวนเราเวลาเราเดินทางนะครับผม เมื่อเราค่าหัวเนี่ยมากกว่า 1,000 นะครับ จะมี ทหารเรือเนี่ย นั่งเรือมายิงปืนใหญ่ใส่เรือเรานะครับ จนแตกเลยนะ ผมแนะนำว่าถ้าทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของเซิร์ฟวีนะครับ ให้เปิดปิด PVP Patch เนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้ทหารเรือเนี่ยมาตีเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมเปิดอย่าลืมปิดด้วยนะครับผม ถ้าเปิดแล้วเราจะตีมอนไม่ได้นะครับ ทำไมผมถึงต้องให้มีสายโลเกียในการฟาร์มอันนี้นะครับ เพื่อจะให้ง่ายต่อการฟาร์มนะครับผม เพราะว่าเกาะนี้เนี่ย มอนนะครับ จะปากล้วยใส่เรานะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเลือดฟรี แล้วก็เสียจังหวะในการฟาร์มด้วยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ฟาร์มเกาะนั้นเนี่ยจนถึงเวล100เลยนะครับ เกาะแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ พยายามเก็บเรือ นะครับ ให้ใกล้ที่สุดนะ แล้วเราก็ว่ายน้ำต่อเลยนะครับ พอเรา ถึงเกาะแล้วเนี่ยให้เราวิ่งมาทางขวานะครับผม แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยนะ ให้เราเนี่ยวิ่งนะครับ แล้วก็ dash มาจน ทะลุวิ่งแล้วก็วิ่งทะลุน้ำตกมานะครับ ด้านในจะมี นามิกับ โรโบให้ save เหมือนเดิมนะครับผมให้เรา save ที่เกาะนี้ไว้เลยนะ กับน่าจะจอห์นนี่นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยฆ่า ลิงตรงนี้นะครับ10 ตัวเลยนะ พอเราฆ่าครบเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีบอสอยู่ด้านหลังนะครับผมซึ่งบอสตัวเนี้ยตีค่อนข้างยากนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ตีนะครับผม พอเรารับเกจนถึงเวล100แล้วเนี่ย ให้เรานะครับไปทำ ฮาคิเกาะนะครับผม ตั้งแต่ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เวลเราก็จะประมาณ 105พอดีนะครับแล้วเราก็จะไปฟาร์ม เกาะท้องฟ้าต่อนะครับให้ทุกคนนั่งเรือมาตามผมเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งในการทำฮาคิเนี่ยครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ซื้อลูคูชิกินะครับเป็นวิชา6รูปแบบนะ ซึ่งวิธีการซื้อเนี่ยผมแนะนำให้ไปหาดูใน YouTube ช่องอื่นนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีทางไปที่แน่นอนนะครับผมใช้ลูคูชิกิเนี่ยก็จะฟาร์มง่ายหน่อยนะครับผม ซึ่งกว่าจะได้มาฟาร์มจุดนี้นะครับเราก็จะเวล101พอดีใช่ไหมครับผมแนะนำนะครับพอเวลาเวลขึ้น1เวลเนี่ยเราจะได้3 stat point ใช่ไหมครับผมแนะนำให้อัพเนี่ย strength เนี่ย150นะครับ175นะครับส่วน ไอนี้เนี่ยให้อัพเป็น30เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าเราจะใช้Fighting Style อะไรนะ ส่วน ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะลง Stamina เยอะหรือว่าลง Defense เยอะนะครับ พอถึงเกาะแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย ปีน ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาตรงบ้านบนสุดตรงนี้เลย ซึ่งผมจะสอนสูตรด้วยนะครับผม นี่นะครับแบลลี่นะครับผม ผมจำไม่ได้นะครับว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะแต่ว่า quest นี้เนี่ยให้ฆ่าเยตินะครับ100ตัวนะ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนบ้านหลังนี้นะครับผม ให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ยิงปืนเนี่ยใส่เยติทุกตัวเลยนะครับล่อมันนะครับมันก็จะเดินตกลงมาตรงนี้นะ พอเดินตกมาตรงนี้ให้เรากระโดดมาตรงนี้นะครับผมแล้วโรคุชิกิเนี่ยมันจะมีท่าท่าหนึ่งครับที่กดตัว Z แล้วมันจะเป็นการเตะคลื่นออกไปนะครับผมให้เราเล็ง cursor ไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดเตะเรื่อยๆเลยนะครับผมมันก็จะเตะโดนเยติทุกตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับพอ cooldown เสร็จก็เตะเตะเตะไปเรื่อยๆนะครับ ทำวนไปเรื่อยๆจนครบ100ตัวนะครับผมซึ่ง รวบทีนึงก็น่าจะได้ประมาณ5ตัวอยู่นะครับ 5-6 ตัวอยู่นะ ซึ่งผมทำเนี่ยก็ใช้เวลา ชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม พอเรา ทำ quest ฮาคิเกาะที่นี่เสร็จเราก็จะเวล105พอดีนะครับผม ให้เรามาที่ เกาะท้องฟ้านะให้ทุกคนตามผมมาเหมือนเดิมนะครับผม ตรงมาทางทิศใกล้ทิศ NE เลยนะ ซึ่งทางก็ค่อนข้างไกลเหมือนเดิมนะครับผมก็ใช้เวลานั่งเรือค่อนข้างนานนะ มันก็พอเราจะถึงแล้วนะครับบางครั้งก็อาจจะมี water stream อย่างนี้นะครับให้เห็นนะ ก็คือให้เราขับเรือชน water stream ขึ้นไปเลยนะครับผม โอ้ frame rate ตกจัด ก็ให้เรากระโดดขึ้นมาเลยนะ เราก็จะถึงแล้วนะครับเกาะท้องฟ้านะ ให้เราเนี่ย ก็ เดินไปตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ซื้อ Eternal Post แล้วก็เซฟเอาไว้นะครับผม พอเราเวล105แล้วเนี่ยให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่รับ quest นะรับได้ตอนเวล105นะครับผม ก็คือตรงนี้เนี่ยให้ ฆ่าตรงนี้เนี่ย5 คนนะครับผมก็คือ คนนี้นะก็คือสูตรที่ผมใช้ก็ คือกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงผมแนะนำว่าลากทีละ3นะครับจุดนี้ให้ลากตัวดาบ กับตัวหมัดแล้วก็ตัวดาบนะครับ เวลาเราลากมาแล้วเนี่ยให้เรากระโดดลงมาข้างหลังนะครับแล้วเราก็กด X ค้างนะก็มานะครับ แล้วเราก็กระโดดลงมาแล้วก็เว้นระยะแล้วก็เตะมันนะครับผม พอเสร็จปุ๊บมันก็จะกระเด็นนะให้เราถอยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งยื้อรอเวลานะครับพอเวลารีเสร็จเนี่ยแล้วก็หนีเตะเหมือนเดิมเลยนะครับผม ถ้าเราใส่ฮาคิเกาะเนี่ยมันก็จะทำให้แรงขึ้นนะครับเสร็จนะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงเวลอะไรนะอาจจะประมาณเวล125นะครับผมให้เราเนี่ยกระโดดลงมานะครับผม ตรงนี้นะ ขึ้นมาตามผมเลยนะครับผม แล้วก็เซฟโลโก้ตรงนี้ไว้นะครับผม แล้วก็สไลด์ขึ้นไปเลยนะ ก็รับ quest กับเคนนะครับผม ตรงนี้ครับจะให้ค่า Castle Guardian เนี่ย5ตัวนะให้คนเนี่ยเดินเลาะมานะครับแล้วก็กระโดดขึ้นเหยียบบนโคมไฟตรงนี้นะครับ ครับพอเราขึ้นไปเหยียบได้เนี่ยให้เรานะครับ หยิบปืนขึ้นมานะแล้วก็ ลากแบบนี้เนี่ย ครบ5ตัวเลยนะครับผม ผมขอลากให้ดูแค่3แล้วกันนะ พอลากครบ5ตัวแล้วเนี่ยให้เราเปิดฮาคินะครับแล้วก็วิ่งกระโดดไปทางนี้นะ แล้วก็กด X ค้างไว้นะครับแล้วก็ ปั่นนะ ปุ๊บมันก็จะกระเด็นนะครับอุ้ย ไม่จริงเกิน โอเคเอาใหม่นะครับ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับเซตหนึ่งเลือดก็จะเหลือประมาณนั้นนะแล้วเรากด X ปั่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เซตที่2คือตายเลยนะครับผม เสร็จแล้วให้เราก็รับ quest ตรงนี้เนี่ยรับเรื่อยๆเลยนะครับผมฟาร์มจนเวล175เลยนะครับผม นะแล้วก็ไปที่เกาะใหม่เลยนะครับ ให้เราเนี่ยกระโดดลงมานะครับด้านล่างเดิมนะ ก็เสร็จเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราขับไปทางนี้เลยนะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ถึงเกาะแล้วนะครับผมเกาะดาวิโต้ฟอร์ดนะครับ ก็ให้ทุกคนทำเหมือนเดิมนะครับ ว่าพยายามเกาะจอดให้ใกล้ที่สุดแล้วก็วิ่งมานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย save เกาะนี้ไว้นะครับผม แล้วก็ซื้อ Eternal Post ด้วยนะครับ ทุกคนวิ่งเข้ามานะครับ ก็จะเจอตัวรับ quest นะครับ หรือมิสกะนั่นเองนะ พอเราขึ้นได้แล้วเนี่ย เราก็ทำเหมือนที่เกาะลอยฟ้าเลยนะครับ ก็คือ ยิงปืนล่อนะครับ แล้วก็ ถือแบ็คเฮดแล้วก็เปิดฮาคินะครับ แล้วก็กด X ค้างไว้นะ แล้วก็ปั่นนี้นะครับ ยิงปืน ก็คือสองเซตหายเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือก็จะได้เสร็จ quest หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ กระโดดไปนะครับ รับอีก quest หนึ่งนะ แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้ว ก็2ตัวกลางก็จะเกิดก่อน2ตัวข้างนะ และให้เรายิง2ตัวนั้นพร้อมกับ2ตัวกลางด้วยนะครับผม เราทำนี้เรื่อยๆ ส่วนตัวนะครับผมทำจนเลเวลตันเลยนะครับผม เพราะว่าเกาะมนุษย์เงือกเนี่ยค่อนข้างที่จะไปค่อนข้างยากนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปเท่าไหร่นะ
สวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต่อจากฟาร์มเวลเลยนะ ก็คือ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนฟาร์มเวล 250 ถึง 325 นะครับ ก็คือ มันจะเป็นเกาะใหม่ที่มาในอัปเดต 3 นะครับผม คือเนี่ยให้ทุกคนเลี้ยวตามผมเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็พอถึงก็ชนไปเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็กระโดดลงมาเลยนะครับ ให้ทุกคนวิ่งตามผมเลยนะ ให้ทุกคนวิ่งมานะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นทางขวานะครับผม แล้วก็วิ่งตรงไปด้านหน้าเลยนะครับ จะมีนามิกับโรโบเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมา save เลยนะครับผม ก็คือเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ลองวิ่งดูแล้วนะครับ ผมก็มีวิธีฟาร์มอยู่แค่แบบหนึ่งนะครับ แต่วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าคนที่มาฟาร์มเนี่ย อยากให้มีผลปีศาจนะครับ เพราะฟาร์มค่อนข้างยากนะ แต่ว่าไม่มีก็ฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม ก็คือให้มารับ quest กับ เวนนะครับ แล้วก็ จะให้ค่า 2คนนี้นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะ เขาจะยิงปืนบาซูก้านะครับ แล้วยิงค่อนข้างที่จะแบบโดนเยอะนะครับ โดนบ่อยนะ ผมก็แนะนำว่าฆ่าด้านหน้าเนี่ย1รอบนะครับผม แล้วก็กระโดดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในนะ ข้างในนี้เนี่ยก็จะมีนะครับทหารเรือครับ ซึ่งรับ quest กับ คนนี้เลยนะครับ อีก้านะครับ เขาจะให้เราเนี่ย จัดการนะครับ คนตรงกลางนะครับ ที่ใช้ดาบอาลองนะครับ ซึ่ง การจัดการตัวนี้เนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ ก็คือพอ จัดการตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ออกมาจัดการตัวบาซูก้าด้านนอกนะครับ อีก2 quest นะประมาณนั้นนะครับ แล้วตัวด้านในก็จะเกิดพอดีนะครับผม แล้วก็ฟาร์มวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จน level max เลยนะครับผม ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมก็วิ่งขึ้นไปดูข้างบนมาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะมี บอสของ พลเรือเอกนะครับ ที่ใช้ผลไฟนะ ซึ่งบอสตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับผม ก็คือส่วนตัวแล้วผมว่า กลับไปฟาร์มเกาะกาวิโต้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะ เป็นอะไรที่ง่ายและ ไวที่สุดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย